ลานดอกไม้สวยๆครับไร่กลิ่นเกสรครับสีสดจริงๆครับ
ไม่ กล่อง ปิ้ง
แสงอิงโดนลงน้ำเลย
ตำปูปลาร้า
ตำมะพร้าวอ่อนเหรอครับ
ไส้หวานค่ะ
ไส้หวานโอ้โหทำไปเล่นไปเนี่ยโอ้น่ามา camping มากเลยอะร่มรื่นครับ โอ้ สวัสดีกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มาชมบรรยากาศสวยๆลานดอกไม้แห่งนี้นะครับมาทักทายสาวงามไม่สูงอ
ไม่ส่งค่ะ
น้องแสงอิงคนงามแล้วก็ครัวคุณนกเอี้ยง
ไม่สูงค่ะ เจ้า
วันนี้จะพาเราไปเที่ยวกันที่ไหนครับเนี่ย
วันนี้เราจะไป camping แต่ระหว่างเส้นทาง camping เราจะแวะแอวกันก่อนเจ้าพี่เบียร์แล้วก็ซื้อวัตถุดิบไปทำอาหารยามแลงวันนี้
จัดเลยครับ
เจ้า
รอบนี้น้องแสงอิงฉายเดี่ยวนะจ๊ะ
มันได้มากก็เร็วอ่ะ
อ๋อพอดีน้องบัวลอยติดธุระนิดหน่อย
อ๋อ
ค่ะ
แมน
ครับแต่ยังไม่ไปไหนก็มาแปะมือให้น้องแสงอิงมาลุยกับเราก่อน
ใช่ค่ะ
ครับแต่ก่อนที่เราจะไป camping มาชม ดอกสวยๆนะครับนะโอ้ค่าเข้าคนละ 50 บาทใช่ไหมครับอ่ะเรามาซื้อตั๋วเข้าก่อนนะครับนะใส่แมสป้องกันกันก่อนครับ
ความงาม คนละ 50 บาทค่ะมาทางนี้
ทางเข้าชมดอกไม้นะครับ 7 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะอ่ะท่านละ50บาท
ค่ะ จ่ายตังค์เลยค่ะ
ครับ2 คนครับ
เราอยู่ข้างนอกรอนะคะ
คุณยังไม่ชอบดอกไม้เหรอ
ไม่ค่อยชอบดอกไม้
เอา <laughs> ครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้อิงไปเนอร์
ครับครับ แสงอิงฝากถือตั๋วหน่อยจ้ะครับ
พาชมหน่อย
มา ก็มา safety กันก่อนนะครับมา ว้าวต้องถามน้องแสงอิงมากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
เคยมากับบัวลอยหนึ่งครั้งค่ะ เมื่อปีที่แล้ว
อ๋อได้เลยจ้ะไปมาเซลฟี่กันนิดนึงครับ ลานดอกไม้สวยๆครับ
มีตลอดเลย
ก็เป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจมาถ่ายรูปมาเซลฟี่ก็ได้นะครับ ชื่อลานดอกอะไรจำได้ไหมครับ
ไล่กลิ่นเกสรอ๋อ
ไร่กลิ่
ดอกเหรอคะ
นเกสร
แต่ชื่อดอกนี่เราไม่รู้จักนะคะ
ชื่อสถานที่ แต่ชื่อดอกจำไม่ได้ไม่เป็นไรจ้ะพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนะ มาการเร็ต
มักกะเร็ด
โอ้โหสวยมากเลยแสงอิงครับ ชมกันนิดนึงนะจะเซลฟี่ตรงไหนบอกพี่นะพี่ถ่ายรูปให้
ยาวไปหมดเลย
ครับ อ่ะบรรยากาศสวยๆในวันนี้นะครับ ดอกไม้งามคู่กับสาวห้างหลีแต่แต่ค่านะ
ร้อนหน่อยนะคะ
ครับ ว้าว
เต็มไป
แสงอิงเลือกมุมเลยจ้ะเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้
ค่ะ
ครับ โอ้ ไร่กลิ่นเกสรครับนู่นนะครับ
ไปถ่ายที่ชิงช้ากันไหมคะ
ได้เลยจ้ะไปโอ้สวยมากเลยแสงอิง
เข้ามาข้างในได้ด้วยนะคะ
ครับ ได้เหรอจัดไปครับ อ่ะพาแสงอิงมารื่นรมกับความสวยงามของดอกไม้ก่อนครับว้าว เลยจ้ะ โอ้โห เห็น วันนี้ดูโอไม่มานะก็อยู่คนเดียวก่อนเป็นดูโอกับครูพี่เองก่อนนะครับ โอ้สวยจริงๆดอกไม้ครับน้องแสงอิง ครับ
โหมัน เจริญมากมันพุมา
ปีที่แล้วกับปีนี้อันไหนสวยกันครับ
น้องรู้สึกว่าปีนี้สวยกว่าค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
มันบานเยอะกว่าปีที่แล้วค่ะปีที่แล้วฝนตกเยอะค่ะ
เหรอ อ๋อดอกไม้สวยๆคู่กับคนห้างหลีครับ ว้า โอ้
<laughs>
<laughs> กลับมา14 ครั้ง
ตอนนี้12อยู่ค่ะ
อ๋อ12เองนะจ้ะครับ พามาให้ตายใจก่อนเดี๋ยวจะไปลุยต่อ
โอ้
<laughs> โอเคล้อเล่นจ้ะ
เอ้ยจะไปโหดแล้ว
<laughs> ครับ โอ้โหนึกว่านางเอก MV <laughs> ครับ สวยจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวน้องจะวิ่งทีละเลนแล้วพี่เบียร์ก็วิ่งให้ทันนะคะ
ได้เลยครับ โอ้โห โอ้วิ่งตามไม่ทันสาวงามแล้วครับ
เราไปเลนสีแดง
ครับไปสีแดงมั่งดีกว่า
สีแดงสดเลย
โอ้สีแดงก็สวยนะเนี่ย ดอกงอนไก่หรือเปล่าเนี่ย
ไปเลนไหนดี
ครับ
เลนไหนดีเลนไหนดี
ตรงไหนเอ่ย
ไปตรงนี้ไหมคะสวย
ได้ปะตรงนี้น่าจะ
ตรงนี้ล้ม
ดอกน่าจะเยอะครับ
โอ้โห
ใช่ไหม โอ้
สีสดมาก
สีสดจริงๆครับ
ค่ะ
ไป ก็เก็บความประทับใจให้เพื่อนๆได้รับชมก่อนเดินทางกันต่อนะครับนะ น้องสายอิงอยู่กับเรายาวๆนะครับก่อนกลับแม่ฮ่องสอนครับ
มาเชียงใหม่ทั้งทีเที่ยวให้คุ้มก่อนค่ะ
จ้าใช่ โอ้โห โอ้สวยเนาะ โอ้สวยมากแสงอิง
โคราชเลนแล้ว
ครับ ป่ะพร้อมลุยต่อเนาะ
ลุยค่ะ
ครับมงฟอร์มูล่าหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่ครับ
ไม่เคยลองนะคะ
อ๋อไม่เคยลองเหรอ
อยากลองลงดอยเหมือนกันนั่งได้ปะเนี่ย
ครับ <laughs> ฟักมน
เดี๋ยวน้องจะยกทุ่มน้ำหนักดู
ยกแล้วครับ พากันมาออกกำลังกาย
ไปขายน้ำเต้าก่อนนะคะ
ครับ
<laughs> หูพี่เบียร์ดูข้างหลังพี่เบียร์อะไรน่ะ
รังนกหรือเปล่าโอ้สวยครับ นี่คือรังนกนะ
มีไข่ไหมคะ
ไม่มี <laughs> ถ้ามีนี่คือธรรมชาติสุดๆละนี่อะไรเอ่ย
น้ำเต้าหรือเปล่า
เหมือนน้ำเต้าใช่ไหมใช่น้ำเต้า
น้ำเต้า
แล้วก็มีที่ตำข้าวเลยป่ะเนี่ย
แบบนี้มันสวย
ตำอะไรสักอย่างครับ
นี่อีกเข้า
โอ้บดข้าวหรือเปล่า
ที่เราทำข้าวเป็นแป้งอะใช่ไหมคะ
ครับน่าจะใช่ครับ
เราจะใส่ข้าวที่แช่ลงไปแล้วเราก็หมุนแบบนี้ แล้วก็มันก็จะมีน้ำสีขาวๆย้อยลงมาแล้วก็จะกลายเป็นแป้ง
โอ้โห ภูมิปัญญาชาวบ้านในอดีตนะครับนะโบราณจริงๆครับ
คนโบราณ
ก็เป็นการ
บอกพัง
พักผ่อนหย่อนใจจุดเช็คอินจุดแรกของเรานะเดี๋ยวจะพาน้องสังอินไปลุยต่อครับ กระติกอะไรสักอย่างโอ้เก็บของหรือเปล่าเนี่ย
นี่อ๋อ
ไม่แน่ใจ
กระติกข้าวหรือเปล่า
<laughs> ครับ กับหลังจากที่ชม สวนดอกไม้สวยๆก็มาแวะร้านหิมน้ำลำธารนะครับ
ใช่
บรรยากาศดีๆในวันนี้นะ เติมพลังกันก่อนไปลุยนะครับไปน้องสายอินไปเลยจ้าครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้เตรียมชุดเล่นน้ำมาด้วย
อ๋อ เสียดายมากเลยกะจะให้ตีโป่งซะหน่อย หิมน้ำลำธารครับ ว้าว
นี่ดอกอะไรอ่ะ
สาวๆได้ที่ไหมตรงไหน <laughs> ระวังนะ โอ้โห Adventure ไปหรือเปล่านะ
ฝั่งนู้นก็ได้
<laughs> นั่งกินธรรมดาโลกไม่จำนะ ไปแล้วครับ <laughs> ว้าว ตรงนี้เลยนะเอกเทศเลย แสงอินโดนลงน้ำเลย
เฮ้ย
<laughs> เบา จ้า
ก็
สั่งอาหารกันก่อนนะจ้าสาวๆครับโอ้โห แสงอิงเดินดีๆเนาะโอ้โหดูสะพาน ครับ
โอ้ยพี่เบียร์
ยัง <laughs> แหม ครับ โอ้โห
โอ้อากาศดีมาก
ครับ ไป เติมพลังกันอีกแล้วครับ พักผ่อนหย่อนใจกับธรรมชาติสวยๆนะครับ
ก่อนไปลุยเนาะ
ครับ อาหารของเรามาแล้วว้าว
อิงมาแล้วอิง มาแล้วนะจ๊ะ
ครับ
นั่งกิน
โอ้โห
ติดดอยติดป่าเลย
ครับ
มาอะไรมาก่อนว้าว
อันนี้ตำอะไรมาครับเนี่ย
ต่
นี่ตำปูปลาร้าค่ะ
ตำปูปลาร้าครับ
นี่ยำผักบุ้งกรอบ
แซ่บ
ยำผักบุ้งกรอบครับ
ว้าว
นี่ตำยอดมะพร้าว
โอ้โห
ตำยอดมะพร้าวเหรอโอ้อันนี้แปลกอันนี้แปลกต้องกิน
จ้า ตำยอดมะพร้าวไงที่อิงกินซดอ่ะ
อ้ายเคยกินแต่แกง
ครับโอ้อะแจกอาวุธกันก่อนครับสาว เลยจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ครัวคุณเอี้ยงเอาไป มาแล้วอันนี้คืออะไรครับ
นี่ต้มแซ่บเอ็นไก่ค่ะ
ต้มแซ่บเอ็นไก่โว
โอ้อยากกินส้มๆเนาะ
ครับ
แซ่บๆเนาะ
อ่ะ
เติมพลังก่อนขึ้นดอย
ครับ ข้าวเหนียวนะครับเป็นการกินอาหารยามกลางวันก่อนไปดูกันต่อนะครับ ครับ
จัดเลยจ้ะหิวแล้ว
กินก่อนนะกินก่อนไม่รอแล้วนะ
ต้ม
ครับแสงอิงจัดการนะครับ
แซ่บ
ขอบคุณมากครับแสงอิง
พี่ไปนั่งข้างน้องอิง ปากกระเด็นปากกระดง แซ่บบอ
แซ่บไหมคะ กลมกล่อม
รสชาติดีแต่ว่า เอ็นอะต้องตุ๋นให้ได้หน่อยนึงครับ
อ๋อ
<laughs>
แต่ว่าน้องชอบเอ็นเหนียวเหนียวอ่ะ
อ๋อ
เหรอน้ำเหนียวแบบนี้เหรอ
ลองดู
แต่ถ้าฟันดีครับ ต้องต้มให้เปื่อยกว่านี้หน่อย
อ๋อต้องตุ๋นเอ็นให้เปื่อยหน่อย
ใช่แต่รสชาติดีแล้วครับ
เส้นไปแม่แจ่มเอาไปเหรอม่อนแจ่มเลยนะใช่ค่ะ
ครับ
แม่แรมอำเภอแม่ริม
อ๋อ อันนี้คือ
แซ่บ
ตำมะพร้าวอ่อนเหรอครับไม่เคยกินเลยน่ะ ไปกินแต่เป็นแกงนะ
อืม
อืม อืม
อร่อยไหมคะ
ลองใส่เองกินเลย
ข้าวเหนียวหมดเลยว่ะ ขอคำพูดนะ
อืม อร่อยครับอ่ะ
เดี๋ยวตุ๋น
กินกิน
มะพร้าวอ่อนเอ็นไก่ต้องตุ๋นหน่อย <laughs> เคี่ยวป้าบดีแล้ว
ใช่ อืม
อืมมัน
อืม
อร่อยค่ะ
อืม ครับ
ตำปูปลาร้าค่ะ
ครับ ตำปูปลาร้าอ่ะแสงอิงกินเรื่อย
กุ้ง
ๆ นี่เราหิวหรือเปล่าเนี่ย
อืม
<laughs>
กุ้งมีก่อน
เที่ยงพอดี
อืมกุ้งมีอีก
ใช่ อืม
อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ
ครับ ยำผักบุ้งกรอบยำผักบุ้งกรอบ อืม อ๋อครับ กินยั่วๆนะครับนะพาน้องแสงอิงมาบุกตะลุยกับเราอีกครั้งนะครับ
วันนี้สบายสบายก่อน
ใช
ใช่
่
อืม ต้องคน
อืม
ปลาร้านัว
อืม ต้องคนอ่ะ
นี่เหรอ
อืม น้ำพริกกรอบอร่อยครับ
นัวกับส้มอ่ะ
อร่อยค่ะน้องสั่ง แบบเผ็ดน้อย
เผ็ดน้อย
แสงอิงปกติกินเผ็ดไหมครับ
ทานค่ะแต่ว่าเผ็ดน้อยอะค่ะ
อืม
ส้มตำอร่อย
ครับ อืม
มาแอลกันได้เนาะ
ครับ
มีหลายร้านให้เลือกนะเส้นนี้
บรรยากาศดีมาก
ตลอดเส้นนี้คือจะมีร้านสวยๆเยอะแยะมากมายเนาะครับแล้วแต่เราจะเลือกครับ
มีผลไม้ตามฤดูกาลเลยนะอะโวคาโดค่ะช่วงนี้เดี๋ยวแวะเนาะ
ครับ
ของโปรดน้องอิง
อือหือแสงอิงเป็นไงบ้างจ๊ะ
พุงตึงค่ะ
<laughs> ดู อร่อยมากครับร้านนี้ก็
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปลุยร้านกาแฟต่อเนาะ
ใช่
ครับวันนี้พาน้องแสงอิงมากินมาเที่ยวมาเลาะเส้นแม่ริมเลยนะ
ใช่แล้ว
ครับต้อนรับการมาเยือนที่เชียงใหม่ครับเดี๋ยวเราจะไปลุยต่อละ
ค่ะ
ไป่ะสาวๆสถานีต่อไป
กินของหวานก่อนนะคะ
ครับ
ก่อนขึ้นดอยเนาะ
ก็ จ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อยราคาไม่ถึง500 บาทนะครับ
โอ้ยปลาเผาสวัสดีค่ะ
โอ้นี่มีอะไรเอ่ยปลาเผา
ปลาอะไรเหรอคะนี่ปลาทับทิมปลาค่ะ
ปลานิลค่ะ
ปลานิล
ปลาทับทิมปลาเออไม่ใช่
ปลานิ้น
หิมะ
แล้วก็มีไส้นะนี่ไส้ตันหรือเปล่าคะเนี่ย
เราจะอุ้มว่าหิมะตก
ไส้หวาน
ไม่
ไส้
ค่ะ
หวาน
หวานโอ้ขายหน้าร้านนี้เลย ใช่ร้านเดียวกันหรือเปล่าครับ
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อร้านเดียวกันเลยครับ โอ้นะครับ
หิมะหิมะ
โอ้แกลเลอรี่ริมดอยจากน้องแสงอิงครับ เป็น
ของฝากเยอะเลย
สินค้าต่างๆนะครับนะมีเสื้อผ้า แล้วก็สั่งกาแฟกันตรงไหนเอ่ยข้างในหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ
ถอดรองเท้าไหมคะ
อ๋อไม่ต้องถอดนะอ๋อมีสินค้าต่างๆครับเสื้อผ้ากระเป๋านะครับ อ๋อเป็นโซนแกลเลอรี่เนาะ อ่ะตามล่าหาร้านกาแฟก่อนน้องแสงอิง
มีคนหนีเราไปค่ะคนทิ้งเราไว้กลางทาง
<laughs> อ๋อใช่ใช่ อีเอี้ยงหนีเราไปนะ
ถ้าทิ้งเราไว้กลางทางเราไม่เคยมาเราหลงทางเลย
ริมนาราคาเฟ่ ครับ โอ้กระเป๋าสวยครับ
ว้าว
อืม
โอ้
โอ้สวยสวยครับ
ทิ้งยังอ่ะทิ้งเรามาก่อนน่ะโอ้โห้
โอ
ธรรมชาติสุด
ครับครั้งแรกนะครับนี่สวยงามน้องแสงอิง
ๆสวยมากค่ะ
ครับ ว้าว ที่แสงอิงติดใจโปสเตอร์นะผู้ชายอาบน้ำครับโชว์ซิกแพค <laughs> ถ้าอย่างนั้นนี่คืออยู่ยาวแล้วใช่ไหม
โอ้ยธรรมชาติอ่ะ
<laughs> ครับ
เราเจอแล้วค่ะ
สวยๆเลยครูเอี้ยง
ไปไหนมาไปชอบเสื้อมา
ไปดูแกลเลอรี่มาจะนึกว่าตรงนั้นเป็นร้านกาแฟ
แพงก่อนเสื้อ ไอ้ถึงกาแฟก่อน
<laughs> ครับ
ลูกไปตรงหน้าเขา
ว้าว โลเลยแล้วก็ <laughs> นอนหลับไปเลยครับ
อากาศดี
ก็พาน้องสาวเรามาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ครับ
ไปดูวิวริมน้ำข้างหน้านี่
ครับ
เดินเข้าไปนะ
นี่น้ำตกแม่สาใช่ไหมเนี่ยน่าจะใช่แล้วครับ ครับก็ร้านบรรยากาศดีมากนะคนค่อนข้างจะหนาตาเนาะอาจจะได้
เรากว่าเราจะได้กินเราอาจจะรออีกครึ่งวัน
ย้ายร้าน
ใช่ต้องขึ้นดอยต่อ
ใช่ ป่ะงั้นเราไปกินกาแฟร้านข้างหน้าแล้วกันนะมาพาน้องสีมา
ร้าน
ค่ะ
เสพบรรยากาศสวยๆมาเซลฟี่นะครับ ป่ะเดินทางต่อครับ
สวยมาก ชอบคาเฟ่นี้ที่สุดเลยค่ะกว้างมาก
วันนี้วันหยุดพอดีไงถ้าวันธรรมดานะคนน่าจะน้อย
ครัวคุณเอี้ยงเจอร้านกาแฟชื่อน่าเข้าไปมากเลยนะ ร้านไม้ป่าเดียวกัน
ไม่ป่าเดียวกัน
กาแฟไม้ป่าเดียวกันอ่ะลองไปดูนะ
ไม่มาถึงไม่มามึงไม่มึงพลาด
ไม่มามึงพลาดเลยเหรอ
มันเขียนป้ายติด
โอ้โห โหดร้ายมากแสงอิงเคยมาก่อนเนี่ย
ไม่
ไม่เคยค่ะเพิ่ง
มึงพลาด
ไม่เคยนะ
ครั้งแรกค่ะ
อ่ะ ก็ป้ายค่อนข้างจะ hardcore แต่ว่าต้องลองนะว่าจะเป็นยังไงครับ
ใช่ใช่ใช่เราไม่เรียนวันนี้เรื่อยๆธรรมชาติ
มาเลยดีกว่าครับ ครับโอ้เข้ามาลึกใช้ได้นะเนี่ยเส้นทางก็จะเป็นธรรมชาตินะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนี่ป้ายมาละ
ป้ายมาแล้ว
เลี้ยวสิแกแค่สำเนียงก็
<laughs> เลี้ยวสิแกอ่ะ
เลี้ยวสิแก <laughs> เลี้ยวเลี้ยวเลยกลัวอะไรวะ
อ่ะ
นี่
เรียวเลยคืออะไรวะ
เราอ่านตามป้ายนะเราไม่ได้
กาแฟไม้ป่าเดียวกันเลี้ยวเลยกลัวอะไรวะอ่ะอันนี้คือเราอ่านตามป้ายนะครับ โอ้โหร้านนี้ขอบอกว่าไม่ธรรมดานะ
ไม่มามึงพลาดอ่ะ
แค่ป้ายก็โดดเด่นมากนะครับอ่ะจัดไปครับ โอ้แต่ว่าเป็นธรรมชาติจริงๆนะเนี่ย้
โอ ชอบชอบชอบ
โอ้ย
ทำเป็นเล่นไปเนี่ย โอ้
โอ้ไม่ต้อง
มีฝาเข้าบางเป้า
โอ้ทำไปเล่นไปเนี่ย ไป
ไปเข้า
ครับ
มาลุ้นคำต่อไปกันนะคะ
ลุ้นคำต่อไปของป้ายนะครับคืออะไรเอ่ย
อย่าถอย200 เมตร
มึงอย่าถอย200 เมตรไอ้คืออ่านตามป้ายอะไรไหม
ใช่
ครับ
มีโฮมสเตย์ตัวบ้านบนดอยโฮมสเตย์นะ
โอ้มา
แล้วก็รีวิวไปเรื่อยๆนะ
ครับ
รับรีวิวฟรีนะช่วงนี้
พาน้องแสงอิงมาเที่ยวบ้างอะไรบ้างนะครับมาลุยต่อครับ
ต้อง
โว้โว้โว้
เลี้ยวกลับนะ
อย่าเพิ่งถอย
ว้าว
มึงอย่าถอยนะ
ถึงแล้วหรือเปล่าบ้านบนดอยไม่ใช่
บ้านลอยโฮมสเตย์
เป็นบ้านบนดอยน่าจะเป็นโฮมสเตย์นะ
ปูนตรงไป โอ้โอ้โอ้
โอ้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 ใจเย็นแสงอิงปิ้ว
แต่มา camping เนาะเดี๋ยวถามก่อนมีจุดกางเต็นท์
ครับ
คำต่อไป
หรือเปล่า
มีอะไรเอ่ย
ตรงไป
ตรงไปตรงไปนะไป
เหมือนเรามาตามภารกิจอะไรไม่รู้อ่ะ
<laughs> ตามล่าหาขุมทรัพย์หรือเปล่าเนี่ย ไปเลยครับ
ปิดนี่เนาะ
ลุ้นลุ้นลุ้นนะป้ายข้างหน้านี้น่าจะถึงแล้วล่ะใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ
เป็นการสุ่มมาร้านกาแฟที่ค่อนข้างจะตื่นเต้นนะครับ
้ ตื่นเต้น
แล้วก็พร้อมกับธรรมชาติสวยๆนะ
กาแฟไม้ป่าเดียวกัน
ก็ตามชื่อร้านเลยนะกาแฟไม้ป่าเดียวกันครับนะ
โอ้โหเนี่ยพี่สวย
วู้
ปิดนี่เนาะ
สวยสวยสวย
สวยสวย
เฮ้ยอันนี้คือเรา
ยิงดู
ว้า
สุ่มมาแล้วเนี่ยแสงอิง
ว มีห้อยขาด้วย
ไม่เสียแรงที่เรามา
ตอบละ
ตามล่าหาไม้ป่าเดียวกัน
ปิดนี่เนาะน่าจะไม่ปิดนะมีคนเดินขึ้นไปอยู่
โอ้สวย เอาแล้วไม้ป่าเดียวกันเรามาถึงแล้วแสงอิงโอ้โห
ตื่นเต้น บรรยากาศดีมาก
เห็นหินหนูไหม
เห็นหินหนูไหม
ห้ามออกเสียงผิดนะจ๊ะเนี่ย
ที่พักด้วยนะคะ
โอ้ผมชอบเอกลักษณ์ของ ร้านแห่งนี้มากเลยอ่ะ โอ้
เราอยากกางเต็นท์เนาะอิงเนาะ
โอ้ยจะ
โหน่ามา camping มากเลยอ่ะ camping แถวนี้ดีไหมเนี่ยครับเนี่ยเราจะสุ่มกันมาเรื่อยแบบนี้แหละครับนะ
จาก ตื่นเต้น
ครับ นี่ไม้ป่าเดียวกันนะ
แต่เรากระโดดตรงนั้นไหม
ดื่มแอนแดกคาเฟ่โอ้โห ชื่อแต่ละคำนี่คือเขาบอกว่าเด็ดๆทั้งนั้นนะครับ โอ้
สวยสวยสวย
ครับ ไป่ะสาวไปเลย
ใส่แมสก่อนนะ
ไปเลย
ครับ กาแฟไม้ป่าเดียวกันนมของแท้ค่ะ
เกรงใจ I love นิ้ว
เรียบร้อยค่ะ I love นิ้ว <laughs> หน้าจริงค่ะโอ้โหผมชอบสโลแกนป้ายคำของป้ายนะแปลกดีครับ
น่าจริงค่ะ
ป่ะ จิบกาแฟสักแก้วสองแก้วแล้วก็เดินทางต่อครับ
บรรยากาศดีมาก
ทำไปเล่นไปเนี่ย ร่มรื่นครับ โอ้
โอ้สวย
ดีนะครับเราที่เราสุ่มกันมานะเพราะว่าร้านเมื่อกี้คนเยอะมาก
พี่ไปดูวิวข้างใน
ครับ โอ้แสงอิงตรงนี้สวยนะเนี่ย
สวยสวย
ซุ้มทางเข้า
ลมลื่นมาก
ครับ
โอ้ชมวิว
นี่แหละสิ่งที่เราต้องการครับ สวย ครับ โว้โว้โว้
ชาบูเย็นเนอะ
หนึ่งวันเที่ยวกับสาวไตครับ เที่ยวกินกับสาวไตฮะ
อุ้ยตรงนี้สวย
แสงอิงตรงนี้สวย
มาแล้วโอ้เมนูเยอะมากเอง
ครับ
จัดไป
แต่อิงชอบแบบนี้ใช่ไหมจ๊ะ
มีอาหารตัว เพราะเราไม่รู้มีอาหารเนาะ
ว้าวคาปูครับ น้องสอิงอะไรครับ
ลาเต้ค่ะ
ลาเต้
ว้
จะได้ไม่ง่วง
ชนแก้ว
าว
ตอนชนค่ะ
หน่อย
เติมคาเฟอีนก่อนนะคะ
ใช่
วันนี้เราต้องเตรียมงาน camping เย็นนี้นะคะ
ใช่แล้วก็
เติมพลัง
เป็นร้านทางผ่านสามารถมาแวะได้มาตามป้ายเจอเลยนะ ร้านอะไรนะไม้ป่าเดียวกันใช่ไหม
ไม้ป่าเดียวกัน
กาแฟไม้ป่าเดียวกันครับ
กาแฟแบบสีเข้มข้นมากเลยอะ
อร่อยค่ะ
เป็นไงบ้างกลมกล่อมใช่ไหมอ่ะขอชิมหน่อย จิบกาแฟไปด้วยทำงานไปด้วยช่างมีความสุขสนิกไรนะ
ใช
แล้วก็สาวห้างหลีแต้ๆค่านะ
่ <laughs> เข้มข้นไหม
มาที่นี่ต้องพูดศัพท์ที่นี่ค่ะ
ว่า
ว่า
ชะนีสวยมาก
อ๋อ
สนีสวยมาก
ผ่านครับผ่าน
เข้มข้นกลมกล่อม
กลมกล่อมเข้มข้นครับ
ดูสีก็รู้ว่าอร่อยนะ กับ
หอมกาแฟด้วย
ร้านสวยๆนะคะ
หอมมาก
เป็นมีอาหารด้วย
ครับ
แวะเอากิ๊กมาเที่ยวได้นะคะอุ้ย
นะ <laughs> ชี้พงให้กระรอกละ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่มาอยู่ในป่าไง
อ๋อสม
สามารถมาซุกซ่อนกันได้นะคะร้านนี้เด็ด
ครับ อ่ะโอ้โห
ไปแล้วค่ะไปดอย
คุณนกเอี้ยงจะไปไหนคะ
ไปดอยเจ้
ป้าไป
ไปเจ
า
camping กันดีกว่าไป้เลยว้าว
าคุณนกเอี้ยงจะไปดอยอิงจะตามไป
ครับ โอ้มีเสียงด้วย ครับสวยงาม
แต่ว่าฮ้อนขนาดเลยเจ้า
ครับ โอ้สาวๆกลับมาเป็น14อีกครั้งครับ สถานีต่อไปครับ